สวัสดีทุกคนนี่ก็ใกล้ปีใหม่แล้วเนาะต้องหันมาดูแลตัวเองกันนิดนึงเนาะเพราะว่าเดี๋ยวมกรานี้ก็พี่ตั๊กก็สี่สิบเก้าเต็มแล้วก็จะห้าสิบแล้วโอ้ยตายแล้วเวลามันเร็วให้อายุมันเลยไปแต่หน้าเราไม่ต้องไปตามอายุมันไม่ได้เราต้องดูแลตัวเองแล้ววันนี้เช่นเดียวกันนะคะพี่ตั๊กก็ยังมาคงทำงานทำงานทุกวันแต่ว่าใน ไอ จี พี่ตั๊กนี่สิคนก็เข้ามาถามกันเยอะแยะเลยว่าอยากรู้เคล็ดลับพี่ตั๊กดูแลตัวเองยังไงง่ายๆเลยพี่ตั๊กใช้ตัวนี้ตัวเดียวนั่นอ่ะใกล้ๆนี่เลย เอมิไฮยา Essence Serum ตัวนี้เลยตัวเดียวจริงๆตัวเดียวจบเลยนะคะใช้ได้เช้าเย็นก่อนนอนเนี่ยทาให้ทั่วหน้าไปเลยแล้วก็เอียบอยากจะบอกทุกคนว่าทุกคนไม่ต้องไปใช้อะไรมากมายขั้นตอนพี่ตั๊กไม่ชอบอะไรมากมายขั้นตอนแล้วก็พี่ตั๊กเนี่ยเป็นคนที่แพ้ง่ายเนาะแต่มาเจอตัวนี้พี่ตั๊กจบเลยนะแล้วมันสะดวกตัวเดียวจบแล้วเวลาพี่ตั๊กมาทำงานเนี่ยนะมันต้องแต่งหน้าใช่ไหมพี่ตั๊กลงตัวเนี้ยก่อนแต่งหน้าโอ้โหเครื่องสำอางมันติดทนทั้งวันเนี่ยแทบไม่ต้องเติมเลยนะนี่เรื่องจริงเลยนะเมื่อก่อนนี่เดี๋ยวซับเดี๋ยวซับเดี๋ยวเติมเดี๋ยวนี้ตั้งแต่ใช้ตัวนี้มาเนี่ยแทบไม่ต้องเติมเลยและพี่ตั๊กสุขใจมากๆเลยเพราะตอนนี้ไปไหนมาไหนเนี่ยคนก็ทักตัวนี้บอกใช้ตัวนี้ใช้ตัวนี้ใช้เอมี่ใช้เอมิไฮยา Essence Serum เพื่อเป็นความสุขมากๆเลยที่ได้บอกต่อสิ่งดีๆกับทุกคนนะคะแล้ววันนี้มาทั้งทีมีโปรดีๆมาฝากก็เช่นเคยเนาะเอมิไฮยาเนี่ยขวดเดียวเนี่ยสามร้อยเก้าสิบแต่ตั๊กแถมให้ไปอีกหนึ่งขวดเลยเป็นสองขวดแต่ไม่เท่านั้นเพิ่มอีกหนึ่งร้อยสิบบาทได้ไปอีกหนึ่งขวดเป็นสามขวดเลยโปรเด็ดๆเนาะเราจะได้สวยต้อนรับปีใหม่แพ้เด็กไม่ได้แพ้เด็กไม่ได้อย่าไปยอมอย่าไปยอมพี่ตั๊กจะเลขห้าเลยไหมพี่ตั๊กยังไม่ยอมเลยอ่ะอย่าลืมนะคะโปรในวันนี้นะคะขวดเดียวสามร้อยเก้าสิบเท่านั้นพี่แถมไปอีกหนึ่งขวดนะและไม่เท่านั้นจ้ะได้ไปสองใช่ไหมเพิ่มเงินอีกหนึ่งร้อยสิบบาทได้ไปอีกหนึ่งขวดเป็นสามขวดเลยค่ะเห็นไหม ขวดเดียวจบแล้วหน้าก็จะกระจ่างใสบริ้งสวยรับปีใหม่กันนะจ๊ะ